ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไงครับปัญหาเรา
เออค่ะพอดีว่าอย่างที่หนูปรึกษาไปครั้งที่แล้วอะค่ะว่าทางไฟแนนซ์พอดีว่ามีทางโทรคุยกันนะคะเขาบอกว่าเขาจะโทรเออค่างวดรถค่าปรับอะไรเงี้ยค่ะมันจะเดินไปตามระบบของมันตัวนี้เขาจะไม่ได้หยุดให้ ถึงจะคืนรถแล้วก็ตามแต่แล้วคราวนี้หนูก็เลยจะส่งส่งเอกสารในการคืนรถไปให้เขาแต่หนูจะเออเขียนประมาณว่า เออค่ารับผิดชอบส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยหนูจะรับผิดชอบแต่ถ้ามีค่าทวงถามงวดรถหรือค่าปรับอันเนี้ยค่ะตรงนี้หนูจะไม่รับผิดชอบเพราะว่าหนูได้คืนรถไปแล้วแบบนี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะคุณคืนรถไปเมื่อไหร่ฮะ
อ๋อกำลังจะคืนค่ะหนูกำลังเขียนเอกสารอยู่
คือกำลังจะคืนตอนนี้คุณผิดนัดเขากี่งวดแล้วครับ
หนู ใช่ค่ะ ไม่ไม่ผิดค่ะ
อ่าไม่ผิดนัดนะครับคือ
อืม
ค่ะ
คือหนึ่งอ่ะคุณจะคืนรถนะครับแล้วคุณจะทำหนังสือ เอาไว้ให้กับไฟแนนซ์นะอ่ะเดี๋ยวฟังทางหลักกฎหมายเดี๋ยวผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ
จะได้อธิบายเพิ่มเติมเชิญฮะ
คืออย่างนี้กรณีที่เรายังไม่ได้ผิดนัดชำระค่างวด
อืม ครับ
นะครับเราก็ไม่ไม่ประสงค์ที่จะเอารถแล้วเราก็ทำหนังสือที่จะคืนรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าส่งมอบไป
แล้วก็ส่งมอบรถให้เขานะครับส่วนเรื่องของค่าขาดประโยชน์ค่าเสียหายต่างๆเนี่ยฮะมันเขาต้องฟ้อง
ครับ อืม
นะครับต้องฟ้องเรียกมาที่ศาลส่วนเรื่องก็จะฟ้องได้หรือไม่
อ่า
แค่ไหนอย่างไร
อ่า
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องของพิสูจน์ในศาล
ครับ
นะครับเป็นเรื่องของการพิสูจน์ในศาลเราจะตอบไม่ได้ว่าคุณจะต้องเสียไหมอะไรยังไงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการในศาลละ
อืม ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับกระบวนการในศาลนะครับ
คือแน่นอนอะว่าไฟแนนซ์เขาไม่ยอมยุติหรอก
ใช่ครับ
นะครับใน
ครับ
วันที่คุณเนี่ยเอารถไปคืนเขาแต่สิทธิ์ในเรื่องของการที่ลูกค้าเนี่ยเอารถไปคืนเนี่ยมี
ครับ มีครับ
ครับ
ครับ
เมื่อเราเอารถไปคืนโดยที่ยังไม่ผิดนัดชำระเราก็มีสิทธิ์ที่จะนำรถไปคืน
ผิดนัด ครับ ครับ
ทีเนี้ยนะครับไอ้พวกคำฎีกาศาลคำพิพากษาศาลฎีกาที่ออกมาอะไรต่างๆเนี่ยมันคือการต่อสู้บนชั้นศาล
ครับ
ซึ่งก็มีแนวในคำพิพากษาไว้หลายแนวนะครับหนึ่งกรณีที่คุณเอารถไปคืนนี่คือแนวหนึ่งนะครับเมื่อเอารถไปคืนไฟแนนซ์รับ
ค่ะ
เมื่อไฟแนนซ์รับโดยไม่ได้มีข้ออิดเอื้อนใดๆในการรับรถคืน คุณจะมาฟ้องเอาส่วนต่างก็คือค่าขาดราคาตามสัญญาของคุณอย่างเงี้ยศาลก็พิพากษาไม่ให้ไฟแนนซ์ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำพิพากษาซึ่งพอจะเทียบเคียงให้คุณได้กรณีตรงนี้ นะครับหรือกรณีนำรถไปคืนอาจจะมีผิดนัดไปบ้างหนึ่งงวดหรือสองงวดอย่างเงี้ยแต่ไฟแนนซ์ยังไม่ได้มีการยกเลิกสัญญา
ค่ะ
ก็รับรถไปแล้วเอารถไปขาย แล้วทีนี้มีส่วนต่างเกิดขึ้นเขาก็มาฟ้อง
ค่ะ
ผู้เช่าซื้อก็ไปสู้ซึ่งเรื่องนี้ก็มีแนวคำพิพากษาเป็นมาตรฐานไว้ว่าเมื่อคุณยังไม่ยกเลิกสัญญาเขา นะ
ค่ะ
คุณจะมาเรียกค่าขาดราคาตามสัญญาไม่ได้แต่พวกค่าอื่นๆที่มันจะได้มันก็เล็กน้อยศาลก็ให้เป็นบางส่วนอย่างเงี้ยก็ก็มีหลายหลายแนวนะแต่ที่ผมบอกมาทั้งหมดนี้คือต้องไปต่อสู้ในชั้นศาล
ครับ
นะ
ค่ะ
เพราะเอารถไปคืนเขาอย่างเงี้ยคุณจะเขียนยังไงก็แล้วแต่
ครับ
เขาไม่ยอมคุณหรอกเพราะว่าสัญญามันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
นะสัญญามันเกิดเขาก็จะมองตัวเลขที่สัญญานั่นแหละ คุณออกรถมากี่บาทครับผม
เออประมาณเกือบหกแสนค่ะ
เกือบหกแสนในสัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนี่แหละไฟแนนซ์เขาจะตั้งหกแสนเนี่ยไว้เลย
ใช่ครับแล้วก็ขายได้เท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่เขาก็จะมาคิดค่าต่าง
อ่า อาลบเลยนะเนี่ยจากหกแสน
ค่าลบ นะครับก็แต่ทั้งนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของกระบวนการในการต่อสู้
อ่า ต้องบอกไว้ก่อน
ชั้นศาลต้องบอกไปก่อนนะครับ
อ่า
คำพิพากษาฎีกาก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือน
อืม
การต่อสู้ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องลงตัวแบบนั้นโดยตลอดนะครับแต่เป็นแนว
คือเป็นเรื่องหลักฐานหลักฐานพยานในการที่จะต่อสู้นะครับซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยทนายเข้าไปต่อสู้ในประเด็นต่างๆนะ
เป็นแนว นะครับ ครับ ครับ
อ่ะ
ใน
แล้วต้องแล้วโดยเฉพาะเรื่องการคืนรถเนี่ยฮะ
เออ
อืม
สำคัญที่สุดคือสภาพรถ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะครับสภาพรถเนี่ยต้องจะต้องจะต้องค่อนข้างคือต้องสมบูรณ์อะ
ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับเอาไว้ให้ดู
ถ่ายรูปนะฮะครับ ครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับเอาไว้ประกอบ
ครับ ครับ
ว่ารถเราสภาพแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายทอดตลาด
ครับ ครับ
มันอาจจะได้สภาพในราคาหนึ่งนะเพราะใน
ใช่ครับ
ในการขายทอดตลาดมันก็ขึ้นอยู่กับตลาดนะ
ใช่ครับ
เออไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแค่นี้มันจะได้เท่านี้
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
เออโทษโทษนะคะแล้ว
ผ่อนผ่อน
ถ้าเกิดว่าถ้าในกรณีนี้แล้วถ้าเกิดว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่รับจริงๆแล้วเราสามารถเอาไปวางทรัพย์ที่สำนักงานบังคับคดีได้ไหมคะ
อ่าล่ะ อ่าเชิญฮะจะไปวางทรัพย์
คือคือคือการที่จะไปวางสำนักงานวางทรัพย์เนี่ยฮะอ่าต้องมันต้องมีเหตุผลคุณต้องไปติดต่อที่สำนักงานวางทรัพย์
อืม
ต้องไปติดต่อนะครับ
ค่ะ
อืม
แนะนำว่าให้ไปไปปรึกษาที่สำนักงานวางทรัพย์แล้วก็แจ้งเหตุผลให้เขาทราบก่อน นะครับไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์ได้หมด
อืม อืม
นะเพราะว่าสำนักงานวางทรัพย์เขาก็จะมีเงื่อนไขข้อระเบียบข้อกฎอะไรต่างๆของเขาอยู่นะครับ
อ่า เพราะโดยหลักสำนักงานวางทรัพย์คือการวางเพื่อชำระหนี้
ครับ ครับ ครับ
กรณีที่ติดต่อเจ้าหนี้ไม่ได้
ครับ
แต่กรณีที่คุณจะเอารถไปวางทรัพย์
ครับ
อย่างเงี้ยเรายังไม่เคยได้ยินว่ามีการเอารถของไฟแนนซ์ถ้าเขาไม่รับ
ใช่ครับ
แล้วเอาไปวางไว้ที่สำนักงานวางทรัพย์
ครับ
แล้ววางได้อันนี้เราไม่เคยเจอ
ค่ะ
ครับ
อ่ะแต่ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่เคยเจอเพราะการวางทรัพย์คือวางวางเพื่อชำระหนี้
ใช่ครับ
อ่าสำสำนักงานวางทรัพย์ก็จะดำเนินการตรงนี้ได้แต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่การวางเพื่อชำระหนี้แต่เป็นคืนเอาทรัพย์คืนเจ้าหนี้
ครับ ใช่ครับ
เออ เพราะฉะนั้นมันจะจะต่างแต่ถ้าคุณจะไปวางคุณต้องติดต่ออย่างที่ทนายบอกนะ
ครับ
<laughs> ว่าเขาทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
ไปปรึกษาเขาได้ครับ
นะครับ อืม
ค่ะ
อ่ะ ผมว่าไฟแนนซ์เขาน่าจะรับนะฮะ
ครับ
เออแต่เขาก็จะมีเงื่อนไขให้คุณเซ็นนู่นเซ็นนี่เซ็นอะไรต่างๆโดยเฉพาะค่าความรับผิดชอบ
ต้องอ่านให้ดี
อ่าเขาจะให้คุณเซ็นไว้อยู่แล้วแหละ
ครับ
นะครับในเรื่องของความรับผิดชอบที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ค่อยไปว่ากันนะทุกอย่างที่ที่ผมเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของการต่อสู้บนชั้นศาลทั้งหมด ว่าจะได้หรือไม่ได้ ว่าจะหลุดหรือไม่หลุดนะ
ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับ